กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะ คุยกันต่อค่ะ เรายังเหลือปัจจัยที่ 3 ของสาเหตุว่าทำไมคนคนนี้ถึงได้กลายมาเป็นอาชญากร
สำหรับปัจจัยสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวทวนปัจจัย2ปัจจัยแรกก็คือพันธุกรรมกับสมองนะฮะ
ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าพันธุกรรมจะมียีนนักรบ
อืม
และถึงแม้ว่าสมองส่วนหน้าจะผิดปกติด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่ได้แปลว่าคนนั้นจะเป็นอาชญากรจนกว่าปัจจัยที่3คือความเจ็บปวดในวัยเด็กจะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
เมื่อกี้ตอนช่วงแรกคุณเป้บอกว่าได้ดู สารคดีของพวกเราอาชญากร
ค่ะ ค่ะ
ฆาตกรต่อเนื่องนะครับผมก็ดูเช่นกันแล้วจะบอกเลยว่าคนเหล่านี้เนี่ย99ใน100นะฮะ
อือฮึ ค่ะ
มี วัยเด็กที่เจ็บปวด
คืออาจจะโดนทำร้ายทุบตีคุณพ่อคุณแม่ คือปฏิบัติไม่ดี
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ แล้วเขาบอกว่าวัยเด็กมันสำคัญใช่ไหมคุณภู เพราะว่าอาจจะโดนมากโดนน้อยอะไรก็ตาม แต่มันหล่อหลอมให้เราโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีบุคลิกแบบนี้ ความคิดแบบนี้อืม
โอ้ใช่เลยใช่เลยตามหลักการเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเด็กเนี่ยเป็นเหมือนกับทาบูลาราซานะฮะเป็นภาษาละติน
ค่ะ
แปลว่า clean slate clean slate แปลเป็นไทยก็คือผ้าขาวนะครับ
อืม
ไอ้ผ้าขาวเนี่ยก็คือว่าถ้าเราจะใส่สีอะไรเข้าไปในเด็กเนี่ยเด็กก็จะเป็นสีนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
เราวาดภาพความรุนแรงเขาจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรุนแรง
อืม
เราวาดภาพแห่งความรักความอบอุ่นเขาจะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรักความอบอุ่นอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะ เล่าให้ฟังต่อไปก็คือว่า คนที่เป็นอาชญากรหรือฆาตกรต่อเนื่องทุกคนเนี่ยจะมีการวัยเด็กประมาณนี้นะฮะอย่างเช่น
ค่ะ
พ่อแม่ทิ้ง
อืม
เป็นลูกกำพร้า
ค่ะ
โดนพี่เลี้ยงข่มขืนนะครับ
อืม
มีกรณีหนึ่งนะฮะผมจำไม่ชื่อไม่ค่อยเท็ดบันดี้หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยจำชื่อไม่แน่ใจนะครับก็คือโดนคุณยายนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
บังคับให้แก้ผ้า
เออ
แล้วคุณยายก็ช่วยตัวเองต่อหน้าเขา
ว้าย
คือมันเป็นอะไรที่ประหลาดแล้วก็ทำให้เด็กคนนี้เนี่ยมีปัญหานะครับ
อา
คนมันจะมีอะไรแปลกมากหรือว่ามีพ่อที่แล้วเป็นลูกชายด้วยนะฮะเป็นกระทำชำเราทางเพศลูกชายพ่อตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
คนเหล่านี้เนี่ยเมื่อโดนอะไรแบบนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปอนกับการที่เขามียีนนักรบแล้วก็สมองไม่ดีเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะไม่เรียนรู้ศีลธรรมครับ
อือฮึ
คือเขาจะเจ็บปวดจนกระทั่งเขาต้องการที่จะถ่ายโอนความเจ็บปวดนั้นไปสู่คนอื่นตอนที่เขาโตขึ้น
อืม
ผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นกรณีนะครับของ เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะผมจำชื่อของเขาไม่ได้นะครับเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ฆ่าผู้หญิงผมบลอนด์
ค่ะ อืม
ที่ผมยาวประมาณเกือบถึงหน้าอกนะฮะ
ค่ะ
ถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
สเปกนี้ต้องเคยทำอะไรเขามาก่อนใช่ไหม
สเปคนี้ ถูกต้องครับคุณเป้เก่งมากนะฮะก็คือคนคนนี้เนี่ยเคยโดนผู้หญิงผมบลอนด์
ค่ะ อืม
ที่ผมความยาวประมาณเกือบถึงหน้าอกเนี่ยหักอก
อา ฝังใจ
โอ้ยฝังใจมากว่าแบบเจ็บปวดมากแล้วตอนเด็กๆคนคนนี้เองเนี่ยก็มีครอบครัวที่ไม่อบอุ่นด้วยนะเจ็บปวดโอ้ยเกลียดเกลียดเกลียดโลกใบนี้คือคนที่มีครอบครัวไม่อบอุ่นเนี่ยเขาจะเกลียดโลก
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมแล้วไม่เห็นว่าตัวเองจะต้องทำอะไรดีๆให้กับสังคมหรือเพื่อนมนุษย์
อืม
ในเมื่อเพื่อนมนุษย์ทำเลวกับเขาตอนที่เขายังเด็ก
อืม
นะฮะแล้วไอ้ความทรงจำฝังใจเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นตอนเด็กเนี่ยมันอยู่ในจิตใต้สำนึก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันแก้ยากมากอ่ะกลับมาที่กรณีคนนี้เมื่อคนนี้เนี่ยเขารู้สึกเจ็บปวดกับชีวิต
อืม ค่ะ
แล้วดันมาโดนผู้หญิงคนนี้หักอกอีกเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือเขาสาบานกับตัวเองนะครับลึกๆว่าเขาจะฆ่าผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
เพราะผู้หญิงแบบนี้เคยมาทำให้เขาเจ็บปวดนาน
คือแบบถ้าลักษณะนี้แสดงว่าเป็นคนไม่ดีอย่าอยู่ในสังคมเลย
นั่น อย่าอยู่เลยทำให้ฉันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสตอนที่ฉันเด็กๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เคยมีกรณีของกรณีหนึ่งอันนี้เรื่องส่วนตัวของผมนะฮะก็คือว่าผมเนี่ยเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นพริตตี้นะครับ
ค่ะ อืม
เมื่อเขาเป็นพริตตี้เนี่ยแล้วเขามีแฟนผู้ชายคนหนึ่งแล้วแฟนคนนี้เป็นคนรุนแรงมากครับ
ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยแฟนคนนี้เนี่ยคือเขาบอกเลิกแฟนคนนี้เพราะแฟนคนนี้แบบเป็นคนแบบหัวรุนแรงนะฮะ
อืม
เขาบอกเลิกไปแล้วก็อีกประมาณแค่ 2-3 วันหลังจากนั้นเอง
ค่ะ
แฟนคนนี้ไปดักหน้าเขาทำงานอยู่เป็นพนักงานส่งเอกสารที่สถานีตำรวจ
อา
แฟนคนนี้แฟนชายเนี่ยไปดักหน้าที่สถานีตำรวจแล้วก็เอาปืนยิงเขา
ค่ะ โอ้
เขาเสียชีวิตนะครับแล้วก็เอาปืนยิงตัวเองเสียชีวิตตามเลยหน้าสถานีตำรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอกว่าคนที่มีปัญหาในวัยเด็กนะครับแล้วแฟนเขามีครอบครัวที่ไม่ได้อบอุ่นนะฮะ
ค่ะ อืม
เหมือนกับไอ้ข่าวนายวันชัยที่ไปข่มขืนน้องบนรถไฟฮะก็นะครับมีเสพยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความเจ็บปวดที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะ handle หรือว่ารับมือมันอย่างถูกต้องได้
อืม
อย่างเช่นอย่างถ้าคุณมูเป้หรือผมหรือคนปกติเจ็บปวดเนี่ยเราก็จะไปฟังเพลงนะครับโอ้ยนั่งร้องไห้หาเพื่อน
ค่ะ หาเพื่อนกินข้าวอร่อยๆ
กินข้าวถูกต้องหรือว่าไปดูหนังฟังเพลงเที่ยวต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่คนที่เขามีความเจ็บปวดในวัยเด็กมากๆเนี่ยเขาจะถ่ายโอนความเจ็บปวดของเขาไม่เป็น
อืม อา อืม
เขาจะถ่ายโอนออกมาในรูปแบบที่รุนแรงและโหดร้ายและนั่นอ่ะมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเพราะเขาไม่มีอะไรจะเสียด้วยคือคนเหล่านี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีเพื่อนครับสังเกตเพราะว่าเขาเนี่ยแล้วก็พ่อแม่ก็จะไม่ได้รักเขา
อืม ค่ะ อืม
คือคนส่วนใหญ่เนี่ยอย่างน้อยถ้ามีคนคนหนึ่งที่รักเขาเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยอย่าเลยเดี๋ยวคนคนนี้เสียใจ
ค่ะ อืม
โอ้ยฉันไม่ทำหรอกเดี๋ยวพ่อแม่เพื่อนญาติอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าเอ้ยผิดหวังในตัวเราแต่คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่มีครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือถ้าเรามียีนนักรบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเรามีสมองส่วนหน้าที่ไม่สมบูรณ์นะครับ
อืม
และถ้าเกิดเราเนี่ยมีความเจ็บปวดในวัยเด็กอยู่มากมันจะเป็น3ปัจจัยที่กอปอและประกอบขึ้นมาให้คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นอาชญากรนะครับ
อืมน่าสนใจไหมล่ะคะคุณผู้ฟังสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาชำแหละสมองของอาชญากรตอนที่2กันต่อแอบยิงเป็นประเด็นว่าถ้าคุณเป็นเหยื่อ เราจะต้องทำอย่างไรให้หลุดรอดจากสถานการณ์นั้นนะคะเดี๋ยวกลับมาเมาส์กันในอังคารหน้านะคะขอบคุณคุณภูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ